สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับผม Mink Overall Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ จากที่ผมพูดไว้ในคลิปที่แล้วครับว่าหนึ่งในเหตุผลที่ผมเลือกเจ้า XMAX 300 นั่นก็คือดอกเบี้ยนั่นเองนะฮะ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปรับชมกันเลย วันนี้ผมขอหยิบยกเจ้าน้องเล็กจากตระกูล Max Series นั่นก็คือเจ้า NMAX 155 มาเปรียบเทียบด้วยนะครับ โอเคครับ เพื่อนๆ คงจะคุ้นเคยหรือเคยเห็นตารางผ่อนมอเตอร์ไซค์กันมาบ้างแล้วนะครับ กรณีของ XMAX 300 เนี่ยจะระบุไว้อยู่ที่ 5-8% ต่อปี แล้วแต่ร้านและแล้วแต่จำนวนเงินที่เราจะดาวน์นะครับ ในส่วนของน้องเล็กอย่างเจ้า NMAX 155 อัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ 1.19% ถึง 1.59% โดยสังเกตดอกจันเล็กๆ ใต้ตารางจะมีระบุไว้นะครับว่าเป็นอัตราดอกเบี้ยต่อเดือนนั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะคำนวณให้เป็นดอกเบี้ยต่อปีอย่างเจ้า XMAX เนี่ยง่ายๆครับ คือ 1 ปีมี 12 เดือน เราก็เอา 1.19 คูณ 12 นะครับ จะได้เท่ากับ 14.28% ต่อปีนั่นเอง เพื่อนๆ คงพอจะเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับว่าระหว่าง 5% ต่อปีกับ 14.28% ต่อปีเนี่ยมันต่างกันนะครับผม ถ้ายังไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวผมจะคำนวณดอกเบี้ยที่เราต้องจ่ายต่อปีเพิ่มให้ดูนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ อย่างกรณีผมเนี่ยผมจะมีเงินดาวน์อยู่ที่ประมาณ 25,000 บาทนะครับ โดยหากผมเลือกเจ้า NMAX 155 เนี่ยราคาเงินสดจะอยู่ที่ 85,900 บาท ผมจะสามารถดาวน์ได้ถึง 30% เป็นเงิน 26,250 บาท ยอดจัดหรือยอดที่เราจะกู้จากไฟแนนซ์เนี่ยจะอยู่ที่ 61,150 บาทนะครับ ดอกเบี้ย 14.28% ต่อปีเนี่ยวิธีคิดดอกเบี้ยต่อปีก็คือเอายอดจัดนะครับคูณกับดอกเบี้ยนั่นก็คือ 61,150 คูณ 14.28% จะได้เท่ากับ 8,713 บาท 88 สตางค์เป็นดอกเบี้ยที่เราต้องจ่ายต่อปีนั่นเองนะครับ มาดูกันทางฝั่งของ XMAX กันบ้างครับ ราคาเงินสดเนี่ยจะอยู่ที่ 171,900 บาท สูงกว่าเจ้า NMAX เนี่ย1เท่าตัวเลยนะครับ ดังนั้นเงินดาวน์ที่ผมจะดาวน์ได้เนี่ยจะได้เพียง 15% นะครับ เป็นเงิน 25,800 บาท ยอดจัดหรือยอดที่เรากู้จากไฟแนนซ์เนี่ยจะอยู่ที่ 146,100 บาท ดอกเบี้ย 5% ต่อปีครับ เราก็เอา 146,100 บาทคูณ 5% จะได้เท่ากับ 7,305 บาท เป็นดอกเบี้ยที่เราต้องจ่ายต่อปีนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ XMAX เนี่ยยอดจัดเนี่ยสูงกว่า NMAX ถึง 84,950 บาท แต่ดอกเบี้ยเนี่ยจ่ายน้อยกว่าถึงปีละ 1,408 บาท 88 สตางค์ อันนี้ส่วนตัวนะครับ ผมจึงคิดว่าไหนๆเราก็ชอบ XMAX เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับ ดอกเบี้ยก็ถูกกว่า งั้นจัดเจ้า XMAX 300 มาเลยแล้วกันนะครับ แต่สิ่งที่ผมจะต้องแลกก็คือ หากผมจะผ่อนในระยะเวลาที่เท่ากัน สมมุติว่าผมจะผ่อน 3 ปีเท่าๆกันเนี่ย ผมจะเป็นต้องจ่ายค่างวดเนี่ยมากกว่าเดิมถึง 2 เท่านะครับ หรือหากผมอยากจะผ่อนต่อเดือนให้อยู่ในแบบพอๆกันกับเจ้า NMAX เนี่ย ผมจะต้องผ่อนนานกว่าถึง 2 เท่าเช่นกัน เช่นถ้าผมจะผ่อนเจ้า NMAX จบได้ภายใน 2 ปีเนี่ย ถ้ามาเป็น XMAX เนี่ยผมต้องผ่อนถึง 4 ปีนั่นเองนะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะเลือกรุ่นไหนนะครับ มันก็ไม่ผิดนะครับผม ทั้งนี้มันขึ้นอยู่กับความชอบและความสะดวกของแต่ละคนนะครับ ผมเพียงแต่ บอกเล่าสู่กันฟังนั่นเองนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อย สำหรับเพื่อนๆที่กำลังสนใจจะออกมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ น่าจะไว้พิจารณาเพิ่มเติมกันนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมมีอีกช่องทางการติดตามของผมนั่นก็คือทางแฟนเพจ Facebook นะครับ Mink OverALL อย่าลืมเข้าไปกดไลค์เพจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ